ดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงาน energy บวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในร้ายมีดีในดีมีร้ายหรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาหรือใครอยาก support ทางช่องใต้เม้นต์เลยนะคะพอ support เสร็จแล้ว add ไลน์มาด้วยนะคะแม่หมอจะให้ของสมนาคุณกับทุกท่านที่นะคะ support แม่หมอนะคะเอาละค่ะค่ำคืนนี้นะคะเรารู้สึกท้ายคลิปที่เราจะให้เคล็ดลับคนที่ดวงตกมากๆนั่นเองนะคะท้ายคลิปนะคะทุกคนเพราะว่าเวลาอ่านไพ่เรายังไม่อยากให้เสียอรรถรสและค่ำคืนนี้นะคะเราก็เลยรู้สึกว่าเราต้องพูดเรื่องนี้แล้วนะคะก็คือ คุณมีบุญมีบารมีคุณไสยมนต์ดำหรือว่าลมเพลมพัดทำร้ายคุณไม่ได้คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองนั่นเองนะคะทุกคนนี่คือความสัตย์จริงณโลกปัจจุบันนี้ยังมีลมเพลมพัดยังมีไสยเวทมนต์ดำอยู่นะคะถ้าแม่หมอไม่เจอกับตัวแม่หมอจะไม่รู้เลยนั่นเองถ้าคุณมาดูคลิปนี้แล้วฟังให้จบแล้วคุณจะสังเกตว่าสิ่งที่คุณดวงตกหรือว่าเจอปัญหาอะไรติดขัดคุณจะได้แก้ไขได้ทำตามแม่หมอบอกนั่นเองค่ะแล้วชีวิตคุณจะปลดล็อกได้ภายในคืนเดียวค่ะนะคะขออนุญาตครูบาอาจารย์ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทุกพระองค์นะคะคุณนี่แหละของแท้คุณไสยเวทมนต์ดำภูตผีปีศาจที่พร้อมมากับลมเพลมพัดไม่สามารถทำอะไรคุณได้ค่ะนะคะคุณนี่แหละของแท้ที่แท้จริงบารมีเก่าบารมีเดิมของคุณกำลังจะส่งผลให้คุณได้หลุดพ้นต่างๆนะคะจากไสยเวทมนต์ดำมาแก้ไขไสยเวทมนต์ดำที่ทำให้คุณดวงตกหรือเจอปัญหานั่นเองนะคะมาค่ะตอนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งใดคะมาคุ้มครองคุณนั่นเองค่ะนะคะมาค่ะเราอยากรู้เหมือนกันค่ะนะคะอันนี้เป็นของทุกคนนะคะไม่ใช่ของแม่หมอนะคะเพราะว่าแม่หมอดูของแม่หมอเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ แฮงแมนนะคะนี่คือ เมื่อชีวิตคุณดวงตกนี่ชีวิตคุณดวงตกนะคะนี่คือสิ่งที่คุณดวงตกอยู่ณขณะนี้ใครเข้ามาแสดงว่าชีวิตคุณกำลังจะได้เจอโอกาสใหม่ๆนะคะ6ดาบชีวิตที่คุณกำลังดวงตกไม่มีงานไม่มีเงินขัดสนทุกสิ่งทุกอย่างดวงคุณกำลังจะเปิด6ดาบนะคะ6ดาบนี่คือสิ่งที่คุณจะได้มีโอกาสใหม่ๆนะคะคุณอาจจะเจอสิ่งไม่ดีลมเพลมพัดเข้ามาหาคุณซึ่งสิ่งนั้นนะคะจะนะคะหลุดออกไปอย่างง่ายดายนะคะบางคนภายในวันเดียวบางคนภายใน6วันแสงสว่างจะเกิดขึ้นพรุ่งนี้วันพระด้วยนะคะทุกคนคุณมีวาสนาแล้วที่ได้ดูคืนนี้ถ้าใครดูคืนนี้นะคะแต่ไม่รู้ว่ามันจะอัพได้ตอนกี่โมงนะทุกคนนะคะเพราะฉะนั้นมาค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์บารมีเก่าบารมีเดิมของคุณ นำพาให้คุณมาเจอคลิปนี้ ถ้าคุณไม่มีบารมีจริง คุณจะไม่เห็นคลิปนี้แน่นอนค่ะ เพราะเราเชื่ออย่างนั้น เพราะเราเจอมาแล้วนั่นเองนะคะ ทุกคนไสยเวทมนต์ดำลมเพลมพัดที่มาพร้อมกับนะคะ มาพร้อมกับที่คุณไปเดินบางทีคุณไปเดินที่ต่างๆ โดยคุณไม่ตั้งใจคุณหันไปมองสิ่งบางสิ่งบางอย่างแล้วเขาก็กระโดดเข้ามากับคุณอย่างนี้ค่ะ นี่แหละค่ะ เขาเรียกว่าลมเพลมพัดนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ แล้วไงต่อคะ ตอนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรคุณคะ ท่านมาคุ้มครองคุณ ให้คุณได้หลุดพ้นนะคะ จากดวงตก ดวงคุณตกเลยค่ะ ใครมาดูนี้ อย่าว่าเราแช่งเราไม่ได้แช่งเราพูดความจริงนะคะ แล้วเราจะบอกวิธีแก้ดวงตกให้นั่นเองนะคะ ทุกคน คุณโชคดี ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ แชร์ไปค่ะ ต่อค่ะ เจ็ดดาบ บางสิ่งบางอย่างสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะเจ็ดดาบ สิ่งที่มองไม่เห็นกำลังนะคะ สิ่งที่มองไม่เห็นเจ็ดดาบนะคะ ความมืดมิดมืดมนนะคะกำลังจะออกไปจากตัวคุณเมื่อคุณได้ดูคลิปนี้ นี่คือสถานการณ์ตอนนี้ คุณเดินไปบางสิ่งบางอย่างไปสถานที่แห่งหนึ่ง แล้วคุณโดนลมเพลมพัด คุณโดนมาตั้งนานแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าคุณไม่รู้วิธีแก้ไขนะคะ เมื่อคุณได้มาเจอคลิปนี้ แสดงว่านะคะ บารมีเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวคุณ มาท่านมีบารมีพร้อมที่จะชี้หนทางให้คุณได้รับรู้แล้วว่า มันถึงเวลาที่คุณจะหลุดพ้นออกจากชะตาชีวิตแบบนี้แล้ว นั่นเองด้วยความที่คุณสังเกตนะคะว่าคุณทำอะไรคุณก็ทำไม่ขึ้นนะคะ ไม่ว่าเขาจะไปแก้ดวงไปหาพระที่นู่นที่นี่นะคะ ให้วันนี้เป็นวันดีเป็นวันโกน พรุ่งนี้เป็นวันพระ ให้ท่องคาถาพญายมทำไมเราอยากร้องไห้อ่ะแป๊บนึงนะทุกคน อ่ะแป๊บนึงนะคะ แต่แม่หมอไม่มี sixth sense นะทุกคนทำไมอยู่ดีๆอยากร้องไห้แป๊บนึงนะทุกคนทำไมอยู่ดีๆอยากร้องไห้อ่ะนะคะ แม่หมอไม่มี sixth sense ไม่มีญาณอะไรนะคะ ทุกคนมาค่ะ ต่อค่ะ แล้วยังไงต่อคะเจ็ดดาบคุณจะได้หลุดพ้นออกแน่นอนค่ะนะคะ โอ๊ยทำไมอ่ะแป๊บนึงนะ อ่ะมาค่ะทุกคนนะคะ ทุกคน ทุกคน ทุกคน7 7 7 7เป็นเลขของจักรวาลมันถึงเวลาคุณแล้ว7เลข7 7ดาบอุปสรรคปัญหาที่มืดมิดที่คุณแก้ไขไม่ได้นะคะความมืดมนในชีวิตและนี่คือสายฟ้าฟาด7ไม้เท้านะคะการที่คุณเผชิญครั้งนี้มันเป็นบททดสอบ7ไม้เท้าเห็นไหมคะสายฟ้าฟาดลงมามันถึงจังหวะคุณแล้วภูตผีปีศาจมนต์ดำนะคะที่คุณเผลอเลอด้วยความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจที่คุณไปรับเอามานะคะใครที่คลิปดูคลิปเมื่อวานตอนกลางคืนนั่นแหละพลังงานนั้นก็ยังอยู่นี่คือวิธีแก้ไขนะคะนี่คือวันนี้เป็นวิธีแก้ไขทำไมเราถึงมาทำต่อเพราะว่าเราเจอมานั่นเองเราเจอมาแล้วเราด้วยแก้ด้วยตัวเองเราไม่รู้ว่าไสยเวทมนต์ดำมีจริง เอาง่ายๆเลยนะคะ อันนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่เรารู้สึกว่าเหมือนมีบางอย่างนะคะ เราไปเดินลมเพลมพัดหรือเราดูดวงให้ลูกดวงที่โดนใส่เวทมนต์ดำมานั่นแหละ แล้วเรารู้สึกว่าพอเราดูตอนกลางวันมันไม่เป็นตอนกลางคืนเป็นนอนฝันร้าย แล้วมีบางสิ่งบางอย่างมาบอกเราเราก็เลยสวดคาถาพญายม แล้วก็เอาพระหูอื้ออีกละ นะคะ เอาพระมาใส่แล้วก็สวดพญา พอวันรุ่งขึ้นโอ้โหร่างกายเพลียมากทำอะไรไม่ได้ปวดขั้นเนื้อขั้นตัวไปหมดทุกคนนะคะ ขั้นเนื้อขั้นตัวไปหมด เราก็เลยอาบน้ำมนต์นะคะ อาบน้ำมนต์แล้วเราก็ ตอนเช้าเราล้างหน้าด้วยนะคะ น้ำมนต์แล้วก็ท่องเทวดานะคะ กรวดน้ำให้เทวดาที่เราให้ทุกคนนั่นแหละค่ะนะคะ ก็คือนโมสามจบแล้วนโมพุทธายะนั่นแหละค่ะ ล้างหน้าตอนเช้าก็ยังไม่หายแล้วเราก็สวดคาถาพญายมเรื่อยๆทั้งวันเลย นะคะ แล้วเราก็แผ่เมตตา นะคะ แล้วเราก็สวดยอดพระกันไตรปิฎกด้วย เรารู้ว่าถ้ามันเป็นไข้มันก็น่าจะหาย แล้วทีนี้เราก็ อ่านไพ่ไปอ่านไพ่ไปมันก็ร้อนๆหนาวๆอะไรเงี้ย นั่นแหละค่ะตอนเช้าที่เมื่อเช้าเนี้ยเราอ่านที่เราบอกว่าเราไม่สบายนั่นแหละค่ะทุกคนแล้วเราก็เลยแบบว่าเอ้ย ถ้ามันใช่เราก็เลยกรวดน้ำสวดทั้งที่เราเป็นคนสวดมนต์นะคะทำบุญให้ทุกคน นะคะ ให้แบบว่าลูกดวงที่มาดูดวงกับเราอะแต่เรารู้ว่าลูกดวงคนไหนมีแบบ ดวงตกมากๆมีแบบเขาไปรับอะไรมาอย่างเงี้ยแล้วเราโดนกระทบแล้วเราก็โดนลมเพลมพัดด้วยอย่างเงี้ยค่ะเราจะรู้ด้วยถ้าเป็นไข้เนี่ยมันจะไม่เป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นคุณโชคดีแล้วที่คุณมาเจอคลิปนี้นะคะไม่เชื่ออย่าลบหลู่เราเป็นคนที่นะคะไม่เชื่อเรื่องจิตวิญญาณนะทุกคนเราเป็นคนที่แบบนี่มากแต่พอมาเจอกับตัวเองเงี้ยเราก็เลย นั่นแหละค่ะนะคะเพราะฉะนั้นไม่เชื่ออย่าลบหลู่นี่คือนะคะสิ่งที่คุณจะเจอและคุณเจอมานานแล้วล่ะค่ะแต่มันหาทางนี้คุณแก้ไขไม่ออกแต่วันนี้แหละมันจะแก้ไขปัญหาออกการเงินที่เคยสะดุดการเงินที่ไม่มีเงินเข้าแม้แต่บาทเดียวทุกวันเงินจะเข้าของคุณวันละ100 200 20 30คุณจะเข้าทุกวันใครที่เป็นแม่ค้าแม่ขายคุณจะเงินเข้าหลั่งไหลเข้ามานับแต่วันนี้ที่คุณเข้ามาดูคลิปถ้าใครเข้ามาดูคืนนี้คุณยิ่งโชคดีนั่นคือเทวดาของคุณมีฤทธิ์มีเดชพร้อมที่จะผลักให้คุณมาเจอสิ่งนี้นั่นเองค่ะแล้วไงต่อคะ ทุกคนนะคะโอ้โหทุกคนนี่คือนะคะนี่คือ10ไม้เท้าปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างจากขี้ขายคุณจะไม่โดนลมเพลมพัดเวทมนต์คาถาต่างๆที่คุณเจอมาด้วยลมเพลมพัดหรือคุณไปเจออะไรมาแล้วคุณไปรับมานะคะสิ่งนั้นจะมาลายหายสิ้นออกจากตัวคุณค่ะออกจากตัวคุณออกจากบ้านคุณนั่นเองนะคะนี่คือพลังงานอันยิ่งใหญ่ที่คุณเจอณขณะนี้มันกำลังจะปลดล็อก นะคะ มันกำลังจะปลดล็อกนะคะทุกคน พรุ่งนี้เป็นวันพระ วันที่อุทิศบุญกุศลให้ผีด้วย ผีจะได้รับครึ่งหนึ่งนั่นเอง ภูตผีปีศาจเหล่าสัมภเวสีทั้งหลายไม่กล้าเข้ามาหาคุณ ให้ท่องคาถาพญายมนะคะ แล้วก็กรวดน้ำ แล้วก็แก้เคล็ดด้วยนะคะ แก้เคล็ดด้วยท้ายคลิปแม่หมอจะพูดนะคะ แก้เคล็ดว่าอย่างไรนะคะ ต่อค่ะ แล้วคุณจะมีความสุขมากยิ่งขึ้นค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วการเงินของคุณปัญหาการงานที่มันหนักหน่วงหรืออะไรก็ตามที่คุณเจอณบัดนี้ เราบอกเลยว่านะคะ หลังจากวันพระนี้ไปชีวิตของคุณจะมีแต่ความรุ่งโรจน์ เงินจะเข้าทุกวัน เข้าเล็กเข้าน้อย 10 บาท 20 บาท คุณก็มีข้าวกิน เชื่อได้เลยค่ะ เพราะแม่หมอทำแล้ว ถ้าแม่หมอไม่ทำแล้วแม่หมอไม่เห็นนะคะ สมมุติว่าใครไปที่วัดไม่ได้ ให้ทำที่บ้านนะคะ การแก้ดวงตกนะคะ โดนคุณใส่มนต์ดำมาโดยไม่ได้ตั้งใจหรือว่าใครทำใส่เราอ่ะ นั่นแหละค่ะ ไปที่หลวงพ่อเหลือนะคะ เราเคยไปอุโบสถใหญ่ๆนะ ก็ไม่เกิดมืออะไรนะคะ แต่พอแบบไปหลวงพ่อเหลือเนี่ย ปฏิกิริยาเราเกิดขึ้นเลยมือสั่นบังคับไม่ได้เลยแบบนี้แบบนี้เลยค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นนะคะ วัดสร้อยทองนะคะ ถ้าคุณอยากรู้ว่า คุณโดนคุณใส่มนต์ดำหรือว่าคุณทำสิ่งไม่ดีไหม มันจะเกิดขึ้นอย่างปาฏิหาริย์ ปาฏิหาริย์โคตรปาฏิหาริย์เลยค่ะนะคะ ถ้าคุณไปแล้วคุณเจอแบบอะไรที่แบบจนแบบ คนที่อยู่ตรงนั้นอะถ่ายคลิปแม่หมอ แต่ว่าพอจะถ่ายคลิปแม่หมออะมันก็หยุดสั่นนั่นเองค่ะ นั่นแหละค่ะ ไปเลย แต่ถ้าคุณไปไม่ได้ให้ทำตามที่แม่หมอบอก สวดคาถาพญายม แล้วก็จะมี วิธีแก้เคล็ดให้หลุดพ้นจากไสยเวทมนต์ดำหรือว่าลมเพลมพัด ที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยฉันก็แข็งแรงดีอยู่ดีๆทำไมฉันเป็นแบบครั่นเนื้อครั่นตัวปวดหัว ไม่อยากตื่นเพลียนู่นเพลียนี่อะไรกินข้าวก็ไม่ได้ จะอ้วกตลอดอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละค่ะ คุณโดนลมเพลมพัดนั่นเองค่ะ ทุกคน แล้วอย่าลืมคล้องพระนะคะ พระอะไรก็ได้ค่ะ ท่านศักดิ์สิทธิ์ ท่านมีองค์ของท่านอยู่หมดนั่นเองค่ะ แล้วไงต่อคะนะคะ นี่คือสามเหรียญค่ะ สิ่งต่างๆนะคะ สิ่งต่างๆจะหลุดพ้นออกจากไปจากตัวคุณ มันฝังแน่นลึกในชีวิตคุณแล้ว นี่คือ3เหรียญค่ะนะคะ โอกาสทางด้านการเงิน ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 คุณจะปลดล็อกได้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วคุณเงินการเงินจะเข้านะคะ คุณจะมีเงิน คุณไม่เคยมีเงินเข้าในบัญชีมาหลายเดือนแล้ว เงินจะเข้าบัญชีของคุณนะคะ โดยที่คุณไม่รู้เลยว่าเงินนั้นมาจากไหนนะคะ แต่เงินจะเข้าบัญชีของคุณนั่นเองนะคะ แก้ดวงตกนะคะ แก้ดวงตกถ้าใครนะคะ ถ้าใครมีธุรกิจของตัวเองนะคะ การเงินไม่คล่องนะคะ การเงินจะคล่อง ลูกหนี้ ลูกค้า หุ้นส่วนนะคะ จะกลับมาเป็นหุ้นส่วนที่ดีของคุณนั่นเองค่ะ แล้วไงต่อคะ The World ขอบคุณค่ะ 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 นี่คือสิ่งไม่ดีกำลังจะหลุดพ้นออกไปจากตัวคุณนะคะ สิ่งไม่ดี สิ่งชั่วร้าย สิ่งต่างๆ ที่มันอยู่ในกายคุณ ที่มันอยู่ในรอบบ้านคุณ ที่คุณไม่รู้หรอกว่าคุณเจอมาหรือไปรับมา นั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับโลกใหม่ๆ อนาคตใหม่ของคุณกำลังจะเกิดขึ้น และจะเกิดขึ้นพรุ่งนี้ด้วยซ้ำ ทำเร็วได้เร็วค่ะ เราบอกเลยถ้าเราไม่เห็นผลเราจะไม่มาพูด เราไม่มานั่งยันมาเอาเกียรติศักดิ์ศักดิ์ศรีของเรามายันให้กับทุกคนหรอกค่ะ เพราะเราทำจริง นั่นเองแต่ก็ขึ้นอยู่ว่า นะคะอ่ะแม่หมอทำไมยังไม่เห็นแสดงว่านะคะ บางคนก็ต้องสวดมนต์หรือว่าทำอะไรไปด้วย แต่ที่จริงอ่ะไม่ต้องทำอะไรมันก็แก้เคล็ดได้อยู่แล้วค่ะนะคะ นี่คือ The World ค่ะ โลกใบใหม่ของคุณกำลังจะเกิดขึ้น คุณจะหลุดพ้นจากไสยเวทมนต์ดำที่คุณไปรับมาหรือไม่ได้รับมา เป็นความตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจบางทีโดนลมเพลมพัดเหมือนแม่หมอเนี่ยโดนลมเพลมพัดนั่นเองนะคะ และนี่คือสิ่งที่คุณจะได้นะคะ The World โลกใบใหม่ บางคนจะได้เดินทางโอกาสใหม่ๆของคุณโลกใบใหม่ของคุณก็ได้นะคะ โลกใบใหม่ของคุณกำลังเริ่มต้นขึ้นณวันพรุ่งนี้ค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน 7 7 7 7ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เลข7มาแรง เลข7คือเลขแห่งจักรโอ้ขนลุก ขนลุกมากเลยอ่ะทุกคน เลข7 7เหรียญนะคะ การเงินคุณจะมองหาช่องทางทางด้านการเงินจะเข้ามาหาคุณแบบถล่มทลาย ไม่เชื่ออย่าลบหลู่คลิปนี้มีพลังงานสูง คลิปนี้อยากให้เราพูด เราก็เลยต้องพูดนั่นเองนะคะทุกคน นี่คือการเงินของคุณจะมีสภาพคล่องคุณจะมีมองเห็นช่องทางทางด้านการเงิน การเงินของคุณพุ่งทะยานเป็นลูกศรขาขึ้น มันคือขาขึ้นทางด้านการเงินของคุณนั่นเองนะคะ มันถึงเวลาของคุณแล้วด้วยนี่ค่ะ สายฟ้าฟาด นี่คือสิ่งชั่วร้ายจะหลุดพ้นออกไปจากบ้านคุณบริเวณบ้านคุณทุกสิ่งทุกอย่าง ที่มันฝังรากลึกอยู่กับคุณมาเป็น10ปี20ปีโดยที่คุณรู้ก็ดีไม่รู้ก็ดีนั่นเองนะคะ แก้ง่ายๆ คาถาพญายมคือ7เหรียญค่ะนะคะ ดวงการเงินคุณมีแต่พุ่งกับพุ่งค่ะ โลกใบใหม่ของคุณบางคนจะได้ทำธุรกิจกับคนต่างชาติ The World จักรวาลส่งมาให้คุณแล้ว นั่นเองนะคะ การงานของคุณนะคะ ต่อไปค่ะ แล้วไงต่อคะ นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์บารมีของคุณมาถึงแล้ว ทุกคน Queen of Cup นะคะ ชีวิตของคุณจะมีแต่ความสุข Queen of Cup คือราชินีถือถ้วย ไม่ว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย บารมีของคุณจะมาถึงแล้ว คุณจะมีความสุข หน้าคุณจะอิ่มตัว แต่ด้วยความสุขจะไม่อิ่มความทุกข์ จะไม่มีคำว่าอ่อม จะไม่มีคำว่ายม จะไม่มีความหมองหม่นในชีวิตของคุณ จะไม่เศร้า นั่นเองนะคะ นี่คือ Queen of Cup ความสุขครั้งใหม่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ สิ่งที่คุณเจอมาอุปสรรคปัญหานั่นเองนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรกับคุณอีกคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนับจากนี้นะคะเมื่อคุณได้ดูคลิปนี้แล้วนะคะคุณจะมีแต่ความสุขนี่คือ9ถ้วยค่ะ9ถ้วยคือความอุดมสมบูรณ์คุณจะมีเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บมีแสงสว่างในชีวิตคุณนี่คือพานเงินพานทองนี่คือพาณิชย์การพาณิชย์คุณทำมาค้าขายอะไรก็จะไม่ติดขัดการงานก็จะเจริญรุ่งเรืองนั่นเองเมื่อคุณทำแบบนี้มันง่ายๆง่ายเหมือนกับกอกปอกกล้วยเข้าปากแต่บางคนขี้เกียจไม่อยากจะทำเท่านั้นเองนั่นเองนะคะนี่คือความจริงที่คุณจะได้รับภายในเดือนนี้ภายในวันสองวันไม่เชื่อลองทำดูนะคะแล้วคุณจะเห็นผลเงินคุณจะเข้าทันทีนั่นเองค่ะแล้วไงต่อคะแล้วไสยเวทมนต์ดำก็จะหลุดออกไปจากคุณนั่นเองนะคะไสยเวทมนต์ดำที่มันทำให้คุณเจอหนักให้คุณแก้ดวงตกนั่นเองค่ะต่อค่ะนะคะบางคนไม่ได้ดวงตกนะคะบางคนโดนลมเพลมพัดเหมือนแม่หมอเนี่ยค่ะนะคะแล้วคุณจะแก้ได้โดยอัตโนมัตินั่นเองค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะถ้าคุณเป็นผู้ชายดวงการเงินเฟื่องฟูนะคะไม่ว่าคุณเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนับจากนี้การงานที่มีปัญหาติดติดขัดขัดมีอะไรแฝงเหมือนคุณรู้ว่ามีอะไรแฝงอยู่ในตัวคุณนั่นแหละแต่คุณหาสาเหตุไม่ได้ไปหาหมอดูไปดูกี่คนกี่อะไรก็ไม่รู้แต่ก็หาสาเหตุไม่ได้และนี่คือมันอยู่แค่ปลายจมูกมันอยู่แค่ปลายตามเขาเรียกว่าเส้นผมบางภูเขาของคุณนั่นเองนะคะเสียเงินไม่ถึง10 บาทคุณก็ทำเองได้นั่นเองค่ะนะคะต่อค่ะนี่คือ King of Pentacles การเงินของคุณจะหลั่งไหลเข้ามาความอุดมสมบูรณ์หาเงินได้ง่ายหาเงินได้คล่องยิ่งเป็นผู้ชายนะคะชีวิตของคุณจะราบรื่นถ้าใครมีครอบครัวอยู่แล้วแฟนของคุณที่เป็นผู้ชายอะค่ะนะคะจะหาเงินเก่งเงินจะเข้ามาหลั่งไหลทุกช่องทางจะไม่มีคำว่าดวงตกอีกต่อไปแก้ดวงตกถ้าคุณได้ดูคลิปนี้แล้วไปบอกต่อให้คนอื่นได้ทำนะคะมันเหมือนเป็นสะพานบุญแม่หมอก็อยากจะช่วยคนอื่นเหมือนกันถ้าแม่หมอเจอมาสิ่งไหนดีแล้วเราทำแล้วเฮ้ยมันได้จริงเราถึงจะบอกมาถ่ายทอดให้กับทุกคนได้รู้นั่นเองค่ะ นะคะแต่ทำไมรู้สึกว่าอ่านไปอยากจะร้องไห้ <laughs> ทุกคน นะคะต่อค่ะแล้วไงต่อคะนะคะแล้วนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วนะคะไสยเวทมนต์ดำนี้จะหลุดออกไปแน่นอนสิ่งที่ได้มานี่คือความสุขโลกใบใหม่การเงินของคุณคุณจะรู้สึกว่าอุ๊ย มันหลายปีแล้วนะที่ฉันไม่ได้เก็บเงินได้จับเงินขนาดนี้มันกี่ปีแล้วนะคุณจะมองหาแบบนี้เลยค่ะและนี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับมานั่นเองนะคะ ความสุข ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะนี่คือนะคะความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่แน่นอนแหละคุณอาจจะเจอปัญหาอุปสรรคนะคะด้วยความที่ไม่รู้ไงไม่มีใครรู้หรอกค่ะแล้วก็ไม่คิดว่ามันจะมีในโลกนี้จริงๆแต่เราอะรู้เมื่อไม่กี่วันนี้แหละค่ะแต่เวลาเราดูดวงทุกคนอะเราจะรู้ว่าเอ้ยเราดึง พลังงานของลูกดวงเรามาพอเขาคลายทุกข์แล้วอะดวงเรากลับเป็นแบบเนี้ยเราจะต้องหยุดดูดวงแล้วพอเราดูดวงบางคนอะเราไม่รู้หรอกว่ามันมีเรื่องนี้จริงๆแล้วพอมันเกิดขึ้นกับเราอะแล้วก็พอดีพอมันเกิดนิดหน่อยเรารู้แล้วแหละว่าเราต้องทำไงแล้วพอเราไป เดินอีกที่หนึ่งที่แบบว่า มันมีลมเพลมพัดอะทุกคนนั่นแหละ แล้วเราไปจ้องบางสิ่งบางอย่างอะ มันก็เลยเกิดลมเพลมพัดแล้วมันทำให้เราแบบเอ้ยเราเลยรู้เราเลย มาบอกทุกคนแบบนี้ละค่ะแล้วให้แก้ถ้าเจอปัญหาแบบนี้นะคะขั้นเนื้อขั้นตัวไม่ทราบสาเหตุแล้วรู้สึกว่านอนไม่หลับโอ๊ยปวดเมื่อยทุกสิ่งทุกอย่างแบบ ข้าวก็กินไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนคนไม่สบายแต่ก็เป็นคนแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยแก้ด้วยวิธีนี้วิธีเดียวคาถาพญายมแล้วก็แผ่เมตตาแล้วก็ท่องยอดพระกันไตรปิฎกพาหุงมหาอากาศชินบัญชร นะคะแล้วก็สวดให้เทวดาตัวเองเสริมบทนพเคราะห์ แล้วก็คาถาพญายมอย่าให้ขาดช่วงที่คุณดวงตก นะคะคาถาพญายมอย่าให้ขาดแล้วก็คาถาล้างกรรม มัน มีคาถาที่เรื่องไสยเวทมนต์ดำด้วยนะคะแต่ว่าอันนั้นมันเป็นสายดำเราเลยไม่อยากให้ทุกคนรับเพราะว่าถ้าทุกคนแบบไปอาฆาตแค้นเขาอ่ะมันไม่ดีนั่นเองค่ะนะคะเราเลยไม่ท่องขนาดเรายังไม่ท่องเลยนะคะเราท่องแค่คาถาพญายมกับยอดพระกันไตรปิฎกเราตื่นเช้าขึ้นมาเราเลยบอกว่าเอ้ยถ้ามันเป็นเรื่องนี้จริงอ่ะเดี๋ยวหนูจะท่องคาถายอดพระกันไตรปิฎกนะคะอะไรเงี้ย เพราะรู้สึกไม่สบายตัวแต่ว่า หายเลยหายเลยตอนแรกคิดว่าเอ้ยฉันไม่เชื่อหรอกมันจะหายอะไรเงี้ยนั่นแหละค่ะทุกคนนะคะนี่คือราชินีถือดาบนะคะความสำเร็จความยิ่งใหญ่คุณจะได้รับชัยชนะทุกสิ่งทุกอย่างปัญหาที่เคยติดขัดดวงที่เคยตกมันแก้ได้แค่ปลายนิ้วนะคะแค่คุณมีความมุ่งมั่นแค่ความมีความตั้งใจนั่นเองนะคะแล้วไงต่อคะสิ่งที่คุณจะได้รับนะคะคุณมีบารมีเหลือล้นนะคะความจริงใจของคุณนี่แหละค่ะมันจะนำพาให้คุณได้หลุดพ้นต่างๆและต้องทำด้วยนะคะถ้าคุณไม่ทำแม่หมอมาบอกแล้วแต่คุณไม่ทำคุณก็ เจอเหตุการณ์นั้นต่อไปแต่เมื่อคุณทำแล้วเราเชื่อว่าคุณมาฟังแล้วคุณทำแน่นอนนะคะและนี่สิ่งที่คุณจะได้รับค่ะนะคะคุณจะได้หลุดพ้นจากการดวงตกนั่นเองค่ะแล้วโดนสายเวทมนต์ดำทุกคน จุจุ จุจุอย่าบอกอย่าบอกอย่าบอกเห็นไหมคะคุณโดนไสยเวทคุณมีพลังสิ่งลี้ลับ เห็นไหมนะคะคุณมีพลังงานสิ่งลี้ลับมา Devil นะคะสิ่งลี้ลับที่แฝงในตัวคุณมาเนิ่นนานแล้วเป็นสิ่งที่ลี้ลับที่ใหญ่มากที่มันฝังลากแบบเกาะกินชีวิตคุณเจออุปสรรคปัญหาล้มละมา ล้มละลาย ไม่ก็ตกอับเลยอะ จากสูงสุดลงสู่สามัญแบบนี้ค่ะนี่คือนะคะแล้วท่านบอกว่าอีกอย่างหนึ่งนะคะคุณอย่าหูเบาจุจุเขาไม่อยากให้เราบอกนั่นเองนะคะเขาไม่อยากให้เราบอกว่าคุณมีเจอเหตุการณ์แบบนี้นั่นเองนะคะอย่าบอกเลยอะไรอย่างเงี้ยบางคนเขาก็ไม่บางดวงเขาก็ไม่อยากไปไงมันเกาะกินตัวคุณนานแล้วไงนะคะแล้วไงต่อคะอันนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะและก็ระวังอารมณ์ด้านอารมณ์เพราะว่าผู้หญิงถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคุณจะเป็นคนที่เชื่อคนง่ายแล้วก็อารมณ์ของคุณด้วยจงใช้สติให้มากจงใช้ปากให้น้อยนั่นเองค่ะต่อค่ะแล้วไงต่อคะ ทุกคนแล้วคุณจะได้นะคะนี่คือแสงอาทิตย์แห่งวันใหม่ Knight of นะคะ Knight of Wands การงานของคุณนะคะเรื่องการงานให้คุณนะคะอย่าเชื่อใครง่ายๆนะคะถ้าคุณเชื่อคนง่ายเรื่องการงานปัญหาการงาน จะผิดพลาดแต่คุณให้เชื่อในตัวเองนะคะแล้วสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นนั่นเองค่ะนี่คือพลังงานอำนาจนะคะที่คุณได้รับมาแล้วคุณจะปลดล็อกดวงที่คุณตกอยู่นั่นเองนะคะแสงตะวันแห่งวันใหม่พรุ่งนี้เช้าใส่บาตร ใส่บาตรเลยค่ะนะคะใส่บาตรกับอะไรก็ได้ค่ะทุกคนแม่หมอก็ใส่กับข้าวโพดนะคะเพราะว่าความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตนะคะตามที่เราอยากใส่อะไรใส่ตรงนั้นนั่นเองค่ะ The Star แล้วชีวิตใหม่ของคุณนะคะนี่คือชีวิตใหม่จะเกิดขึ้นเร็วมากคุณจะได้รับโอกาสใหม่ชีวิตใหม่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะอุปสรรคปัญหานะคะลมเพลมพัดจะหลุดพ้นออกไปจากคุณดวงที่เคยตกก็จะหลุดพ้นภายในไม่กี่วันนี้ละค่ะเราบอกเลยนะคะทำเร็วได้เร็วนั่นเองนะคะแล้วการเงินทุกคนอยากให้มีเงินเข้าใช่ไหม ภายในวันเดียวเข้าเลยนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราบอกเลยว่าของเรามันเข้ามันวันเดียวมันเข้าจริงนะคะทุกคนแต่ว่าบางคนมันอาจจะแบบว่าเข้า10 20นั่นก็คือเข้าเหมือนกัน100 200 300 1,000ก็แล้วแต่นะคะวาสนาของคนเราไม่เหมือนกันนั่นเองนะคะ The Star ชีวิตใหม่โอกาสใหม่ๆจะเริ่มต้นกับคุณนั่นเองนะคะคุณจะมีชีวิตใหม่มีความพาวขึ้นนั่นเองนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะเย็นให้พอรอให้เป็นแล้วเงินคุณจะเข้ามานะคะนี่คือการเงินนะคะบางคนนะคะวาสนาของคุณเงินจะเข้ามาภายใน4วันนะคะ4วันหรือ เข้ามานะคะ เย็นให้พอรอให้เป็นแล้วคุณจะมีเงินเก็บเงินออมมาถึงคุณแล้วนั่นเองนะคะและไงต่อคะนะคะรู้จักรอนะคะบางคนมาช้ามาเร็วนะคะแต่มาแน่ค่ะดวงการเงินของคุณการงานของคุณก็สว่างไสวนั่นเองค่ะขอใบสุดท้ายสิคะนะคะ จัด ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเป็นเรื่องจริงค่ะคุณจะได้รับความยุติธรรมจัตติกบางคนจะมาเร็วมาช้าขึ้นอยู่กับจังหวะชีวิตแต่ว่าไสยเวทมนต์ดำที่คุณเจอลมเพลมพัดต่างๆมันจะสิ้นสุดภายในวันพรุ่งนี้ แต่ทำบ่อยๆนะคะถ้าเมื่อไหร่คุณรู้จักว่าดวงคุณตกนะคะให้ทำบ่อยๆเคล็ดลับในการแก้ไขดวงตกเฉพาะดวงตกไม่เกี่ยวกับไสยเวทมนต์ดำนะคะให้คุณนะคะนำเกลือนะคะเทให้พูนๆให้เป็นแหลมๆเลยนะคะนำเกลือแบบนี้ค่ะนะคะไปไว้หน้าประตูทางเข้าบ้านนะคะอยู่ในบ้านนะเขาเรียกว่าเกลือดักทรัพย์นะคะอยู่ในประตูบ้านนะคะไว้นะคะแก้วหนึ่งก็ได้นะคะให้มันพูนๆนะคะแล้วเงินจะเข้าทุกวันอยู่ร้านค้าก็ได้ถ้าใครมีร้านค้าอยู่สำนักงานหน้าบ้านคุณอยู่ข้างในบ้านนะคะข้างในบ้านคุณประตูหน้าบ้านคุณนั่นแหละค่ะดักทรัพย์ไว้ถ้าเมื่อไหร่เกลือพร่องลงให้คุณเติมเข้าไปแล้วสมมุติว่าถ้าคุณอยากเอาเติมใหม่คุณเอาเกลือตรงนั้นอะไปอาบน้ำล้างสวย เกลืออาบน้ำล้างอับโชคลาภที่มันทั้งตัวทั้งหัวเลยนะคะอาบน้ำล้างสวยแล้วตอนอาบก็ท่องนะโมตัสสะแล้วก็นะโมพุทธายะ พระพุทธล้างหน้าพระธรรมล้างทุกข์พระสงฆ์เพิ่มสุขยาตายามดีสวัสดีมีชัยอิติปิโสภควาเห็นหน้าวาจาเอ็นดูด้วยเท่านั้นค่ะ แล้วเงินคุณจะเข้านะคะเมื่อไหร่ที่เกลือพร่องนะคะถ้าคุณไม่อยากเติมคุณก็เอาเกลือเนี้ยนะคะไปอาบน้ำตอนไหนคะแม่หมออาบน้ำตอนไหนตอนเช้าตอนวันให้อาบ คือคุณจะสระผมอะวันไหนคุณจะสระผมอะนะคะคุณก็เอาไปอาบเลยนั่นเองค่ะแล้วความซวยจะออกไปจากชีวิตที่ดวงตกก็จะออกไปจากคุณแต่ด้านคุณใส่มนต์ดำถ้าด้านคุณใส่มนต์ดำให้ท่องคาถาพญายมอันนี้คือแก้ดวงตกเงินไม่เข้าให้ใช้เกลือ ล้างซวยล้างได้ทุกอย่างนะคะแก้ดวงตกทุกอย่างเลยแล้วเงินจะเข้าในบริษัทคุณอย่างที่คุณไม่คาดคิดคุณจะคิดว่าอุ๊ยปาฏิหาริย์เลยเงินเข้าทุกวันนะคะเงินเข้าทุกวันเข้าบริษัทเข้าร้านคุณเข้ามากกว่าเดิม นะคะ ที่เข้าอยู่แล้วเข้ามากกว่าเดิมเรายืนยันได้เลยนะคะ เพราะว่าเราทำนะคะ จากที่เราไม่เคยมีอะไรนะคะ อันนี้ก็เข้าทุกวัน ใช่สิแม่หมอดูดวงแม่หมอไม่ได้ดูดวงทุกวันนะคะ ทุกคนนะคะ แต่เงินเข้าทุกวันนะคะ เพราะว่าช่วงนี้แม่หมอไม่ได้เปิดดูดวงนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือเคล็ดลับง่ายๆที่เรามาบอกทุกคนนั่นเอง และเงินคุณจะเข้าแล้วเมื่อเงินคุณเข้าแล้วให้รู้จักเก็บจักออมสำหรับคนที่ทำงานบริษัท คุณทำเดี๋ยวคุณจะมีรายได้พิเศษเข้ามา เอาเกลือดักซับแต่ว่าต้องให้มันพูนๆแบบนี้นะคะ อันนี้แบบว่ามันพร่องแล้วนั่นเองนะคะ เรามาทำเป็นตัวอย่างเพื่อแบบว่าช่วยเหลือทุกคนให้ดวงตกแก้ไขแล้วแสงสว่างแห่งวันไป ถ้าคุณรู้ทำตอนไหนก็ได้ค่ะ ไม่มีช่วงเวลาค่ะ แล้วรู้สึกว่ามันพร่องข้อดีของเกลือก็คือดูดซับ นะคะ ห้องที่อับชื้น แล้วก็ดูดซับเห็นไหมคะ ดูดซับเกลือคือคำว่าดูดซับไงดูดซับก็คือดูดเงินเข้ามาในบ้านคุณน่ะ นี่คือเทคนิคโบราณโบราณนะคะ จะเอาแก้วหรือว่าถ้วยก็ได้ แต่ต้องพูนๆให้มันเป็นกองเหมือนกองทรายอะค่ะ ทุกคนนั่นแหละค่ะนะคะ ถ้าคุณรู้ว่าพอง สมมุติว่าดูดแล้ววันนี้พอง คุณก็เติมใหม่ หรือว่าเอาเกลือนั้นไปอาบน้ำสัก7วัน คุณก็ถ่ายใหม่แล้วก็ไปอาบน้ำนะคะ หรือว่าดวงคุณตกจริงๆทำแบบนี้นะคะ ถ้ารู้ว่าดวงตก แต่ถ้าเรื่องไสยเวทมนต์ดำนะคะ ให้ท่องคาถาพญายม แล้วสิ่งดีๆ การเงินคุณจะคล่องทุกสิ่งทุกอย่างมันจะมาลายหายสิ้นนะคะ ชีวิตจะมีแต่ความรุ่งโรจน์คุณไสยมนต์ดำไม่กล้าเข้ามาใกล้คุณ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่แล้วทำแล้ว ภายในวันสองวันเกิดขึ้นทักมาหาแม่หมอเม้นมาเลยค่ะ แม่หมอขอท้าเลยนั่นเองนะคะ และค่ำคืนนี้แม่หมอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะสวัสดีค่ะ